สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพยาบาลใส่ใจอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้หลายๆจังหวัดนะคะ มีฝนตกหนักนะคะ เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ อาจจะก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้นะคะ วันนี้พยาบาลใส่ใจนะคะ ได้นำห้าวิธีนะคะ ในการป้องกันไฟดูดง่ายๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะว่ามีวิธีอะไรบ้างค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ น้ำท่วมฉับพลันนะคะ ให้ตัดการจ่ายไฟทันทีค่ะ และงดการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเลยนะคะ ข้อที่สองนะคะ สำรวจปลั๊กไฟฟ้านะคะ และสายไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดนะคะ ที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำนะคะ รีบย้ายให้อยู่สูงกว่าระดับน้ำทันทีค่ะ ข้อที่สามนะคะ ตรวจสอบสายไฟนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ หรือว่าปลั๊กไฟค่ะ ถ้ามีอุปกรณ์เหล่านี้นะคะ ที่อยู่ ในระดับน้ำหรือว่าน้ำท่วมถึงนะคะ ห้ามใช้ไฟฟ้านะคะ เพราะว่าอาจจะก่อให้เกิดไฟรั่วเกิดขึ้นได้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ หากย้ายเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ทันนะคะ ควรหยุดใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆนะคะ จนกว่าจะตรวจสอบสภาพนะคะ ว่าพร้อมใช้งานค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ อย่าแตะสวิตช์นะคะ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าในขณะที่ตัวยังเปียกอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้พยาบาลใส่ใจได้นำห้าขั้นตอนง่ายๆนะคะ ในการป้องกันไฟดูดค่ะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ จากพยาบาลใส่ใจค่ะ